สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของแจ JorJae นะคะ คลิปนี้ค่ะแจก็จะมาเล่าต่อนะคะ ในส่วนของบทที่ 5 ค่ะ แต่ว่าต้องขอแจ้งล่วงหน้านะคะ ในคลิปนี้เนี่ยถ้ามีบางจุดหรือว่ามีบางช่วงที่แจเสียงขาดหรือแหบไปต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าแจเพิ่งหายเป็นหวัดเนาะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ แจรู้สึกดีใจมาก แล้วก็มีกำลังใจมากๆในการที่จะทำคลิปมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแจ เริ่มเลยดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พอตัวไปเฟิงซีนะคะ รับหานผูมาอยู่ในความดูแลแล้วอะค่ะ ก็พาตัวน้องหานผูนี่นะคะ ออกเดินทางค่ะเพื่อตามหาเบาะแสนะคะ กลุ่มคนที่มาเผานะคะทำลายนะคะ ล้างตระกูลหานนะคะ ซึ่งไปเฟิงซีของเราก็ได้ถามหานผูว่าเนี่ยเจ้าน่ะคือจำได้ไหมว่าแบบคนร้ายอ่ะลักษณะมันเป็นยังไง ซึ่งหานผูเองอะค่ะก็คือเขาก็ไม่รู้นะคะว่าคนร้ายลักษณะแบบไหน เขาก็บอกว่าตอนที่ท่านหานพ่อของเขาเนี่ยเห็นว่าเอ้ยมีคนบุกเข้ามานะคะ รีบพาตัวเขานะคะไปซ่อนนะคะ แล้วก็กำชับว่าอย่าออกมาแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหานผูก็จะเห็นแวบๆค่ะว่าโอเค คนร้ายเนี่ยนะคะจะถือแบบว่าดาบใหญ่นะคะ แล้วก็สวมชุดดำนะคะ ซึ่งเบาะแสที่หานผู่บอกกับไปเฟิงซีมันก็น้อยนิดมากนะคะ แทบจะเดาไม่ออกนะคะ ก็เลยปรึกษากันว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ ไปเฟิงซีเองก็เลยคิดอุบายมาว่า หรือว่าข้าจะปล่อยข่าวดีว่าสูตรยาวิเศษนะอยู่กับข้า เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่คนแบบใต้ล่าทุกคนในใต้ล่าคือต้องการ แน่นอนถ้าเกิดว่าข่าวรั่วไหลออกไปเนี่ย กลุ่มคนที่มันบุกมาเนี่ยถือว่าตัวคนร้ายตัวจริงเนี่ยต้องแบบตามมาแน่ๆนะคะ หานผู่นะคะ ได้ยินความคิดของไปเฟิงซีก็ตกใจนะคะ ว่าอ้าวท่านไม่กลัวตายหรอ หรือว่าท่านไม่อยากมีชีวิตแล้วหรอนางเอกของเราก็แบบแค่เหมือนกับว่าลองคิดดูนะคะเอกของเราก็คิดอุบายว่าเฮ้ยหรือว่าไหนๆแล้วเหยเฟิงซีอ่ะก็แอบคัดลอกยาสูตรพ่อของเจ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหรือเราจะปล่อยข่าวว่าสูตรยาเนี้ยอยู่กับเหยเฟิงซีดี กลุ่มคนชุดดำก็เหมือนกันต้องตามล่าเหยเฟิงซีแน่ๆส่วนเราเนี่ยก็คอยๆแบบตามหลังเหยเฟิงซีไป พอคนร้ายตัวจริงปรากฏเราค่อยประกบจับมันอีกทีนึง ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะร้ายกาจนิดนึงนะคะ ตัวหานผูได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าโหนางเอกเนี่ยเลวมากนะคะ <laughs> นอกจากจะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นแล้วนะคะ ยังตลบหลังอีกนะคะ หานผูได้ยินถึงกับส่ายหัวเลยค่ะ นางเอกก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย เจ้าคิดมาก เจ้าไม่ต้องห่วงเหยเฟิงซีหรอก ห่วงคนที่ตามล่าเหยเฟิงซีมากกว่า เพราะว่าตัวเหยเฟิงซีเนี่ยจริงๆคือเก่งมากนะคะ ก็คือคนที่ไปตามล่าเหยเฟิงซีดีไม่ดีเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆนะคะ แต่ยังไงแล้วนะคะ ความคิดนี้นะคะ หานผูก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ระหว่างที่สองคนนี้เนี่ยกำลังปรึกษาหารือกันนะคะ ก็ได้ยินเสียงแบบ <coughs> นะคะ ตามหลังมานะคะ เสียงนี้ก็ไม่ใช่เสียงใครค่ะ เป็นเสียงเหยเฟิงซีพระเอกของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นความบังเอิญในความบังเอิญนะคะ อันนี้คือเพิ่งเริ่มแรกๆนะคะ บังเอิญเยอะเหลือเกินนะคะ คือบังเอิญว่าเหยเฟิงซีก็ใช้เส้นทางนี้นะคะ ในการเดินทางเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ไปเฟิงซีเองก็พอเห็นเหยเฟิงซีมาก็อ้าวก็ทักทายนะคะ ว่าเจ้าจะใช้เส้นทางนี้เหมือนกันหรอ งั้นข้าขอร่วมทางไปกับท่านเลยแล้วกันนะ ที่นางเอกนะคะ อยากร่วมทางกับเหยเฟิงซีช่วงนี้เนี่ยก็เพราะว่าเหยเฟิงซีเองนะคะ เวลาเดินทางเนี่ย เขาจะเป็นแบบอารมณ์คุณชายที่มีแบบคนตามเป็นพรวน มีขบวนรถม้านะคะ แบบสาวใช้นะคะ มีจงหลี่จงหยวน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางไปกับเหยเฟิงซีนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ว่าแล้วนะคะ ไปเฟิงซีของเราก็กระโดดขึ้นรถม้าไปหลับเลยนะคะ ทิ้งให้หานผูนะคะ ยืนงงนะคะว่าอ้าวทิ้งข้าอย่างนี้เลยเหรอ หานผูเองก็ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ก็เลยต้องไปอยู่กับจงหลี่และจงหยวนนะคะ ตอนนี้ระหว่างการเดินทางค่ะฉากนี้นะคะในการเดินทางนะคะ ทั้งรถม้าแล้วก็บนเรือนะคะ ค่อนข้างสนุกมาก detail มันเยอะมากนะทุกคน แต่ว่ามันก็สนุกนะคะ คร่าวๆคือฉากนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้เห็นวิชานะคะ อันสุดยอดของนางเอกค่ะ นั่นก็คือวิชาหลับนะคะ ทำให้เรารู้ว่า character ของไปเฟิงซีเองนะคะ นอกจากจะกินเก่งแล้ว แล้วก็ยังนอนเก่งอีกด้วยค่ะ คือนางเอกเนี่ยเป็นคนที่นอนหลับง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หลับลึกสุดๆค่ะ ไม่ว่าแสงจะแยงตา เรือจะโดนคลื่นอะไรไม่สามารถทำให้นางเอกตื่นได้ถ้านางไม่อยากตื่นเองนะคะ ถึงแม้กระทั่งว่าละเมอตกน้ำนะคะ ทุกคนก็ยังสามารถไปหลับต่อในน้ำได้นะคะ จนรู้สึกว่าโอเค หายใจใกล้จะตายละถึงจะพุ่งขึ้นมานะคะ แน่นอนค่ะว่าหานผูเองก็ต้องอ้าปากว่าโอ้โห ไปเฟิงซีท่านนี่คือสุดยอดขนาดนี้เลยเหรอ คือหลับแบบไม่สนใจข้าเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยบนเรือหานผูก็เริ่มคิดแล้วค่ะว่าคิดผิดหรือเปล่าเนี่ย มาติดตามไปเฟิงซีคือไม่ได้ดูแลหานผูเลยนะคะ เพราะตลอดทางเนี่ยก็คือจงหลี่และจงหยวนนะคะ เป็นคนดูแลตลอดนะคะ แล้วพอช่วงเวลาการเดินเรือนะคะ นางเอกก็ได้มีโอกาสไถ่ถามนะคะว่าตัวของเหยเฟิงซีจะไปไหนนะคะ ก็คือแลกเปลี่ยนกัน เหยเฟิงซีก็ถามว่า ท่านเนี่ยจะไปตามหาแบบเบาะแสคนที่ฆ่าล้างตระกูลหานใช่ไหม ส่วนพระเอกเองเนี่ยแน่นอนค่ะ ก็เขาก็บอกว่าข้าเนี่ยต้องการตามหาเบาะแสของป้ายขั้วการนะคะ นางเอกเองอะค่ะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่สูญเสียเพื่อนไปก็เลยสอบถามว่ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมท่านถึงต้องแบบยึดติดกับสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะโสมมอะค่ะ คือไปเฟิงซีเองเนี่ยคือแบบค่อนข้างเกลียดป้ายขั้วกาเลยนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบทำไมคนถึงต้องแย่งชิงมาก มันเป็นสิ่งที่แบบ เลวร้ายอะท่านยึดติดมันอะไรมากมาย เหยเฟิงซีเองก็บอกว่า มีคนไหว้วานข้ามานางเอกก็เลยคิดว่าใครมันกล้าใช้เหยเฟิงซีเพื่อนซีของข้านะคะเหยเฟิงซีก็บอกแบบเรียบเฉยนะคะว่าหลันซีกงจือหลันซีกงจือก็เป็นหนึ่งใน4กงจือนะคะที่สุดยอดเลยค่ะเป็น4กงจือสุดยอดในต้าตงนะคะเป็นคุณชายในแคว้นยงโจนะคะซึ่งเดี๋ยวแจจะอธิบายในตอนต่อๆไปนะคะเรายังไม่สปอยตอนนี้เนาะนางเอกก็บอกอ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นก็ได้ส่วนข้าจะไปตามทางของข้าแล้วกันนะ เหยเฟิงซีก็บอกว่าของมีค่านะคะต่างๆที่ให้ท่านหานครั้งก่อนที่ช่วยไปเฟิงซีนะคะจากการที่ไปฉกชิงยาในงานวันเกิดเนี่ยก็เป็นของหลันซีกงจือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าไปเฟิงซีเองก็ยังติดค้างน้ำใจของหลันซีกงจือนะ ก็เหมือนพูดร้องขอนะคะหน่อยๆว่าไหนๆเจ้าก็จะไปอีกทางนึงนะคะตามหาคนร้ายก็อยากจะฝากช่วยดูพวกเบาะแสของป้ายขั้วการแล้วก็ส่งข่าวให้ข้าด้วยนะคะส่วนไปเฟิงซีเองนะคะคือได้ยินอย่างนี้คิดว่านางจะยอมไหมนะคะนางก็ไม่ยอมนะคะไม่สนใจค่ะนางก็ไม่ดีกว่านะคะ ว่าแล้วนางก็หิ้วคอหานผู้ค่ะสะกิดเท้านะคะเหินล่างค่ะเข้าฝั่งนะคะ ระหว่างจะถึงฝั่งนะคะก็ตะโกนบอกเหยเฟิงซีของเราค่ะบอกกับพระเอกว่าเนี่ยถ้าข้าเจอเบาะแสนะข้าก็จะไปบอกกับซื่อจื่อของจี้โจนะคะไม่ได้บอกเจ้าหรอกนะคะซึ่งซื่อจื่อของจี้โจจี้โจเนี่ยเป็นเมืองคู่แข่งของยงโจนะคะก็ทิ้งความดียวนนะคะกวนโอยไว้ให้เหยเฟิงซีของเรานะคะตัวเหยเฟิงซีเองก็ส่ายหัวนะคะทำใจนะคะเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าขออะไรไม่ได้อย่างนั้นหรอกนางจะมักทำตรงข้ามเสมอนะคะ ตัดภาพไปที่ไปเฟิงซีแล้วก็หานผู่ของเรานะคะตอนนี้เนี่ยห่างจากตอนที่แยกกับเหยเฟิงซีนะคะครึ่งเดือนนะคะสภาพตอนนี้ทั้งสองคนนะคะก็เดินหิวโหยนะคะอยู่บนเขาค่ะ ตอนนี้เนี่ยหานผู่เองนะคะก็ได้แต่นึกในใจนะคะว่าเอ๊ะ ไปเฟิงซีทำไมนะทำไมเป็นชาวยุทธที่วรยุทธสูงระดับต้นๆแต่ทำไมมีสภาพอย่างนี้นะคะเงินติดตัวก็ไม่มีนะคะอดมื้อกินมื้อนอนกลางดินกินกลางทรายในใจเนี่ยก็คิดตลอดเวลาว่าทำไมนะข้าถึงไม่เลือกไปกับเหยเฟิงซีนะถ้าตอนนี้เนี่ยข้าเลือกไปกับเหยเฟิงซีเนี่ยคือข้าเนี่ยได้ใส่ชุดผ้าแพรดีๆกินอิ่มนอนอุ่นนะคะพอหานผู่คิดแล้วแล้วก็เสียใจแล้วนะคะก็อดไม่ไหวค่ะก็คือนั่งประท้วงเลยค่ะทรุดเข่านั่งประท้วงดื้อๆเลยคือแบบข้าไม่มีแรงแล้วคือจะเดินไปถึงไหนอะไรเงี้ยข้าวก็ไม่ตกถึงท้องนะคะ อันนี้ก็ตลกมากนะคะแล้วก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายจากการที่ไม่ได้กินข้าวนะคะถลึงตาไปหาไปเฟิงซีว่ารับเลี้ยงดูข้าแล้วทำให้ข้ามีสภาพอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่าไปเฟิงซีเองรู้สึกอะไรไหมนะคะไม่รู้สึกนะคะนางเอกของเรานะคะนอกจากจะไม่รู้สึกแล้วนะคะยังด่าหานผู่อีกนะคะว่าเฮ้ยนี่เจ้านี่เด็ก10ขวบหรือเป็นคนอายุ80กันแน่นะคะเดินช้าต้วมเตี้ยมโหยไม่ทันใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หานผู่ก็โอ้ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะแรงก็ไม่มีข้าวไม่ได้กินจะเถียงก็เถียงไม่ได้นะคะ ไปเฟิงซีเห็นก็ขำนะคะก็เลยโอเคเดี๋ยวข้าจะไปล่าสัตว์หาอะไรให้เจ้ากินรองท้องก่อนละกันนะคะว่าแล้วไปเฟิงซีก็ฟิวนะคะเข้าป่าไปค่ะแล้วก็สักพักนึงก็ตะโกนออกมาค่ะว่าเฮ้ยผู้เอ๋อน้อยนะคะคือข้าหาสัตว์ได้ละ1ตัวนะคะให้เจ้ารีบก่อไฟเลยนะคะแล้วก็ไปเก็บผลไม้ป่าเป็นสาลี่นะคะก็คือโอเคระหว่างก่อไฟนางก็จะทำไก่ย่างให้ห่านผูตัวน้อยกินนะคะก็ให้ห่านผูเนี่ยกินสาลี่ก่อนนะคะเพราะว่าสาลี่มันมีน้ำเยอะอย่างเงี้ยค่ะห่านผูเองพอกินสาลี่แล้วก็โอเคค่ะอยากกินไก่มากๆนะคะก็เลยรวบรวมลมปราณทั้งหมดนะคะเป่าไฟค่ะเพื่อให้ไฟแรงค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะเพราะว่ามันแรงเกินไปค่ะแรงจนขี้เถ้านะคะฟุ้งขมุงไปหมดเลยค่ะทำให้ตัวของไปเฟิงซีแล้วก็ตัวหานผูเองนะคะเปื้อนไปด้วยขี้เถ้าดำปีไปหมดค่ะ ไปเฟิงซีเห็นอย่างนั้นนะคะก็ค่อยๆนะคะเหลือบหันไปหาหานผูค่ะแล้วก็ตานี่ก็เขียวปัดเลยนะคะก็คือตัวหานผูเองก็รู้แล้วค่ะว่าโอ้โหเดี๋ยวสักพักนึงนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะเขาก็เลยรีบวิ่งค่ะทุกคนวิ่งเข้าพุ่มไม้นะคะวิ่งเข้าป่าเพื่อหนีไปเฟิงซีนะคะตัวไปเฟิงซีเองก็โกรธมากค่ะที่ทำให้ตัวเขานะคะทั้งเปื้อนแล้วก็โอ้โหไฟมันใช้ทำไก่ไม่ได้นะคะก็เลยไล่หานผูไปค่ะเพื่อที่จะไปตบหัวหานผูนะคะแต่ว่าตัวหานผูเองเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความที่ตัวเล็กแล้วก็ไวนะคะก็ซุกซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้นะคะ ระหว่างที่เขากำลังหลบอะค่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรตามมาคือมันก็ไม่แปลกเพราะว่าตัวไปเฟิงซีเองเป็นคนที่มีวรยุทธ์ค่อนข้างสูงนะคะการที่จะหาเขาได้รวดเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆนะคะ หานผูเองก็โอ้ทำใจละฉันโดนตบหัวแน่ๆนะคะทันใดนั้นนะคะหานผูก็กำลังจะหันกลับมานะคะหันแบบปะทะหน้ากับไปเฟิงซีแต่สิ่งที่ใกล้เข้ามาหาหานผูเนี่ยไม่ใช่ตัวไปเฟิงซีค่ะแต่กลับกลายเป็นปลายกระบี่ค่ะทุกคนพอหานผูเห็นหานผูก็ตกใจว่าเฮ้ยมันกระบี่ของใครนะคะก็เลยรีบตะโกนแบบสุดแรงเกิดค่ะว่าพี่สาวช่วยข้าด้วยนะคะ ทีนี้นางเอกของเราอ่ะพอได้ยินเสียงนะคะก็รีบพุ่งมาเลยค่ะตัวกระบี่เองนะคะอีกนิดเดียวนะคะแบบอีก1นิ้วนะคะประมาณนี้ค่ะจะถึงคอหานผูนางเอกก็ใช้นิ้วขัดดีดกระบี่นะคะให้มันเด้งออกไปนะคะช่วยหานผูไว้ได้สำเร็จค่ะตัวหานผูเองนะคะโอ้โหอีกนิดเดียวชะตาจะขาดแล้วนะคะตอนนี้ก็คือกอดไปเฟิงซีแน่นเลยค่ะแล้วก็สั่นกึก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 นะคะกลัวนะคะตัวไปเฟิงซีเองนะคะก็ต้องตกใจค่ะว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็เฮ้ยนั่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเพราะว่า เป็นคนที่ใบหน้าสวยมากแล้วก็รูปร่างลักษณะไม่เหมือนคนทั่วไปนะคะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยมีผมขาวนะคะผิวขาวใส่ชุดขาวทุกอย่างขาวหมดเลยค่ะอารมณ์เหมือนเป็นมนุษย์หิมะเลยค่ะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ขาวก็คือตานะคะในตาของคนคนนี้เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะคะซึ่งมันค่อนข้างแปลกประหลาดมากนะคะคือตัวไปเฟิงซีเองก็ยังคิดในใจว่าเฮ้ยอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะถึงแม้รูปร่างจะดูลักษณะสวยแค่ไหนหรือว่าประหลาดแค่ไหนก็เนี่ยจะมาทำลายหานผูนะคะแน่นอนค่ะนางเอกของเราก็ต้องแบบ ถามแล้วก็แค้นนะคะว่าเฮ้ยเจ้าเป็นใครทำไมถึงจะมาทำร้ายน้องข้านี่คือแบบเด็กน้อยนะนี่ถึงขั้นจะฆ่ากันเลยเหรอ คนคนนี้เองนะคะก็ต้องทึ่งแล้วก็ตะลึงอึ้งในความสามารถของนางเอกค่ะเขากำลังพิจารณาว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นใครทำไมแบบในป่าเขามีผู้หญิงบ้านนอกแล้วก็หน้าตาสกปรกมอมแมมแต่ว่าวิชายุทธเนี่ยล้ำเลิศขนาดนี้นะคะคือตอนนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่ามือเขาเนี่ยสั่นชาไปหมดเลยนะแค่นางเอกใช้นิ้วดีดกระบี่ของเขาอะค่ะไปเฟิงซีเองนะคะก็ไม่ได้ปล่อยให้กระบี่หลุดไปนะคะดีดเสร็จนางก็ใช้นิ้วอะค่ะคีบกระบี่ไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ทำร้ายใครได้หรือว่าให้กระบี่หันไปทางหานผูได้นะคะสองคนนี้ก็ยืนมองหน้ากันค่ะต่างคนต่างคิดในหัวนะคะแล้วก็ เอ่ยขึ้นมาค่ะว่าโอเคในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วข้าจะปล่อยกระบี่ส่วนเจ้าก็เก็บกระบี่โอเคไหม ตัวบุรุษชุดขาวหิมะเองนะคะได้ยินไปเฟิงซีพูดมาแบบนั้นก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะคะแล้วก็บวกกับบุคลิกที่ดูค่อนข้างเย็นชานะคะทำให้ไปเฟิงซีของเราก็รู้สึกว่าอ้าวคุยด้วยก็ไม่ตอบนะคะนางก็เลยพูดต่อนะคะว่าหรือจะให้ข้าหักมันทิ้งนะคะพอไปเฟิงซีพูดแบบนี้ออกไปนะคะสิ้นคำนี้นะคะก็ทำให้ตาของบุรุษชุดขาวหิมะคนนี้นะคะจากเดิมที่แจ๋บอกว่าเขาแบบตาสีฟ้าใช่ไหมคะก็กลายเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะแล้วก็รอบๆตัวเขาก็แผ่รัศมีจิตสังหารออกมาค่ะตัวไปเฟิงซีเองเขาก็รู้ค่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยแบบ พูดแบบทิ้งท้ายว่าหญิงทนงนักนะคะแล้วก็ถอนหายใจและแล้วบทที่5ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบทนี้รู้สึกว่าสั้นเนาะ <laughs> ก็ยังไงนะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วชอบนะคะกระแจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวแจจะรีบมาอัพบทที่6นะคะให้ทุกคนได้ฟังกันเร็วๆนี้ค่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้อาจจะไม่เกินวันอาทิตย์นี้นะคะยังไงแจ๋ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย